สวัสดีค่ะ วันนี้ทำแกงเผ็ดเนื้อใส่มะเขือค่ะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้ก็มีเนื้อวัว พริกแกง หอมแดง กะปิ พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา ใบมะกรูด หัวกะทิ หางกะทิ มะเขือพวง มะเขือเปราะ และก็สับปะรดค่ะ วันนี้เราใช้สับปะรดในการหมักเนื้อวัวให้เปื่อยนะคะ เราจะเริ่มจากการหมักเนื้อวัวโดยใช้เกลือแล้วก็สับปะรดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะ ถ้วยที่จะหมักเล็กไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นใส่ชามดีกว่านะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ไม่ต้องบีบให้มีน้ำสับปะรดออกมาค่ะ พริกแกงเราซื้อสำเร็จมาแต่จะมาเพิ่มหอมแดงค่ะ เริ่มด้วยการโขลกหอมแดงให้ละเอียดตามด้วยกะปิ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เราซื้อมาจากตลาดค่ะ ใครทานเผ็ดก็โขลกพริกแห้งลงไปเพิ่มได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปพอประมาณค่ะ รอจนกะทิเดือดให้แตกมัน นำพริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ แล้วก็ปล่อยให้กะทิแตกมันสักครู่นะคะ ระหว่างรอเราก็ไปแยกสับปะรดออกจากเนื้อวัวค่ะ เสร็จแล้วก็นำเนื้อวัวลงไปผัดกับพริกแกงให้หอมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะต้องใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาลงไปค่ะ แต่วันนี้ลืมไปใส่ทีหลัง ไม่ว่ากันนะคะ พอเนื้อวัวเริ่มสุกใส่หางกะทิลงไปเลยค่ะ ต้มต่อจนกะทิเดือดนะคะ ใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงลงไปเลยค่ะ พอเดือดอีกรอบชิมรส ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาค่ะ ปล่อยให้เดือดสักพักนะคะ แต่ไม่ต้องนาน ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ คนหม้อแกงให้ใบโหระพาจมน้ำสักพักหนึ่งเติมหัวกะทิลงไปค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้เลยค่ะ หลังจากใส่หัวกะทิ ต้มต่ออีกแป๊บเดียวเองนะคะ โรยด้วยพริกชี้ฟ้าแดง เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ